สวัสดีครับผมนายอานุวัฒน์ เรืองชม วันนี้ผมจะมาพูดถึงหน่วยที่ 5 การแบ่งชนิดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง 5.1 ความหมายของการกระตุ้น หมายถึงการนำแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงมาจ่ายให้กับขดลวดที่พันอยู่บนแกนขั้วแม่เหล็กเพื่อสร้างเส้นแรงแม่เหล็ก ซึ่งขดลวดที่พันอยู่บนแกนขั้วแม่เหล็กมีสองแบบคือขดลวดสนามแม่เหล็กแบบชันกับขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซีรีส์ 5.2 ชนิดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง การแบ่งชนิดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบ่งตามลักษณะของการกระตุ้น ซึ่งแบ่งได้สองแบบคือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นแยก และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเอง 5.3 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นแยก เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นแยก เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ต้องนำแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงจากภายนอกเช่นแหล่งจ่ายไฟตรงวงจรเรียงกระแสจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงขนานเหล็ก หรือจากแบตเตอรี่กระตุ้นขดลวดสนามแม่เหล็ก 4.5 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเอง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเอง เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่นำแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงจากตัวเองในขดลวดอาร์เมเจอร์ที่สร้างแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นมา แล้วนำมาจ่ายให้กับขดลวดสนามแม่เหล็กเพื่อให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กบนแกนขั้วแม่เหล็ก ซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเองยังแบ่งออกได้เป็นสามแบบ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ